สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาติเราครับ และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสนี้ กองทัพบก โดยกองพันทหารปืนใหญ่ ได้ทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด ที่ท้องสนามหลวงครับ โดยใช้ปืนใหญ่เบาขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรถึง สี่ กระบอก การยิงสลุดหลวงเนี่ยเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณเลยนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระมหากษัตริย์และบุคคลสำคัญของชาติ ซึ่งทั้งสามเหล่าทัพก็จะทำพร้อมเพรียงกันในวาระสำคัญสำคัญครับ นับเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจมากเลยนะครับ ที่ได้เห็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของทหารไทยเราต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรกับภาพความยิ่งใหญ่และสง่างามในวันนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ